น้องไอเดียจะมาซื้อหนังสือนะครับ
What about a time they like a wolf
นี่ครับน้องไอ เดียจะอ่านภาษาอังกฤษนะครับ
who have
นี่
no children?
วันนี้น้องไอเดียจะกินนมอะไร เดี๋ยวชี้ให้พ่อดูนะ
Oh.
แต่น้องไอเดียชี้นมให้พ่อดูนะ เดี๋ยวพ่อจะซื้ออยากกินอะไร อ๋อ จะดูนี่รูปไง ไม่ว่าเอานี้ที่มีรูปสวยๆไม่มีแล้ว
อันนี้ไม่มี นี่
นี่มาดู
เห็นไหม
แต่มันเป็นระบายสี
อุ้ยมีคำศัพท์ด้วย มีคำศัพท์บอกด้วย
มองพ่อ นี่อ่ะน้องไอเดียจะมาช้อปปิ้งนะครับวันนี้
อุ้ย
น้ำลายยืดแล้ว เช็ดน้ำลายก่อน อุ้ยให้ไอเดียเลือกนมดิ เนี่ยมานี่
นี่
นี่นะครับ นี่เฮ้ยชอบอ่ะชอบอ่ะ
หัวเดี๋ยวไปอะไร
นี่ น้องไอเดียเห็นมีสีๆนะครับ นี่ วันนี้จะเอาเอ็นฟา เฮ้ย ดูอยากกินนะนะอยากกินนะนะ เพราะว่าน้องไอเดียเนี่ยเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะครับ อุ้ย ไอเดียคว้านมเลยอ่ะ ปล่อยมือพ่อ <laughs> ปล่อยมือพ่อกันเลย ไม่ยอม <laughs> จะเอา ดู